ตี๋ใหญ่เขาเป็นลูกชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมดหกคน ซึ่งถ้ารวมทั้งพ่อแม่แล้วแปดชีวิตอาศัยอยู่ในตำบลดอนไผ่พ่อแม่ของตี๋ใหญ่มีรายได้เลี้ยงลูกๆจากการทำอาชีพสวนผักและก็มีสวนผลไม้โตเร็วเช่นกล้วยมะละกอเลี้ยงครอบครัวไปวันๆหากจะถามว่าเพราะอะไร ตี๋ใหญ่เขาจึงเป็นมหาโจรจอมโหดก็ค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะครับ เพราะว่าถ้าตามประวัติคำบอกเล่าพบว่าตี๋ใหญ่เนี่ยตอนสมัยที่เขาเป็นเด็ก เขาเป็นเด็กดีครับ แล้วก็ขยันช่วยพ่อแม่ เขาเชื่อฟังคำสั่งพ่อแม่ และก็ยังเป็นเสาหลักหารายได้เสริม ในยามที่เขากลับจากโรงเรียน เขามักจะคว้าจอบไปถางหญ้าพลิกหน้าดินเป็นร่องๆเพื่อที่จะปลูกผักมันดูแลรักษารดน้ำพรวนดินเสมอ แต่มันน่าสนใจตรงนี้ครับ พ่อของเขามีชื่อว่าเม่งจ่าย